เดินมากล้องเดินมานะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดแก๊สก่อน
แต่ว่าเปิดไพ่กับวันนี้ดิ
เปิดแก๊สนะครับ นี่ สิ่งที่ผมต้องเตรียมนี่ครับ คือบักเขือเทศ คะน้าและหอมหัวใหญ่ที่สำคัญ ผมซอยเองซอยเอง นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับ ขอหมูหน่อยขอหมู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 ไหนหมูหมูอยู่ไหนเอาหมูมาครับเอาหมูมานะฮะเตรียมกระทะให้ร้อน ร้านนี้ขอบคุณร้านก๋วยจั๊บเด็กแว้นนะครับ อยู่ในเมืองอุบลราชธานี ใครผ่านไปผ่านมามาทานได้เลยครับ แซ่บมากเป็นร้านประจำของจอนนี่ก่อนที่ผมจะกลับไปนอนทุ่งนาผมนะครับมื่อนี้คันเมื่อไหวกับสีนอนอยู่แถวนี้ละนะครับนะครับ กระทะไหม้แล้วนะครับ <laughs> ไหม้ใส่น้ำมันใส่น้ำมันให้มันร้อนๆนะครับ